ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาติดตามสารคดีชุด ภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก โดยในวันนี้จะเสนอในตอนที่ชื่อว่า RPG หัวปลีมรณะค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของเครื่องยิงจรวด RPG เป็นอาวุธต่อสู้รถถังขนาดเล็ก ชนิดประทับบ่ายิง ปากลำกล้องกว้าง 40 มิลลิเมตร ใช้ลูกจรวดขนาด 82 มิลลิเมตร และขนาด 85 มิลลิเมตร ตามลำดับ เป็นอาวุธเพื่อใช้ในการทำลายรถถัง หรือยานยนต์ต่างๆ ที่มั่นกำบัง รวมทั้งสังหารบุคคลเป็นกลุ่มก้อน โดยคำว่า RPG นี้นะคะ ก็เป็นคำในภาษารัสเซียค่ะ อาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้รถถังของเยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงสงครามเวียดนาม ทหารเวียดนามเหนือได้ใช้ RPG-7 ในการต่อสู้กับทหารสหรัฐอเมริกา โดยใช้มันแทนปืนครก ปืนใหญ่สนาม และในปี 1979 นะคะ ในสงครามอัฟกานิสถาน โดยมีกลุ่มนักรบมูจาฮิดีน ได้ทำการรบกับกองกำลัง USSR จึงทำให้กลุ่มนักรบมูจาฮิดีนสนใจ RPG-7 และได้พัฒนาเทคนิคในการใช้หลายวิธี โดยนักรบหนึ่งกลุ่มค่ะ จะได้รับมอบ RPG-7 เป็นจำนวน 4 กระบอก ซึ่งจากการรบในครั้งนี้กลุ่มมูจาฮิดีนเองนะคะ ก็สามารถใช้ RPG-7 ได้อย่างมีประสิทธิภาพจนมีชื่อเสียงขึ้น และในปี 1994 เดือนตุลาคมนะคะ RPG-7 ซึ่งไม่ได้ถูกออกแบบมาใช้ในการสู้รบอากาศยาน แต่กลุ่มนักรบของ IDIT ก็ได้นำมาใช้ในการยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกสหรัฐ เป็นผลทำให้เครื่องแบ็คฮอคของกองทัพบกสหรัฐ ตกลงใจกลางกรุงโมกาดิชู ประเทศโซมาเลีย ซึ่งภายหลังเรื่องราวนี้ก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ค่ะ และในช่วงนี้เราไปรับฟังสารคดีกันได้เลยค่ะ
สวัสดีแฟนรายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แปะที่รักทุกท่านครับ รายการตอนที่ 24 ตอนนี้ ปู่แปะขอชวนพูดชวนคุย เรื่องของอาวุธชนิดหนึ่ง ที่มีดีไซน์เรียบง่าย ใช้งานก็ง่าย ทนทานพกพาสะดวก และที่สำคัญที่สุดคือราคาถูก เราเคยเห็นเจ้าอาวุธชนิดนี้ในข่าวสงคราม เห็นในภาพยนตร์กันมาแล้วทั้งนั้น ในภาพยนตร์สงครามเกือบทุกเรื่อง ทุกครั้งที่ตัวละครพระเอกหรือผู้ร้ายหยิบ ไอ้เจ้าอาวุธชนิดนี้ขึ้นมาประทับบ่า เล็ง แล้วบรรจงลั่นไก ลูกจรวดวิ่งแหวกอากาศออกไป เมื่อนั้น มันคือบรรลัย ตายหมู่ มันเป็นอาวุธสงคราม ที่ผู้คนได้เห็นในภาพยนตร์ ในโทรทัศน์มากที่สุด และถ้าท่านได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Black Hawk Down ที่ออกฉายไปทั่วโลกเมื่อปี 2544 ไอ้จรวด
This is Super 6-1, moments after it was hit by a rocket-propelled grenade,
นรกตัวเล็กๆ ตัวนี้แหละ คืออาวุธที่ สอยเหยี่ยวดำ
spinning out of control
Black Hawk
before it's torn apart on impact.
ของกองทัพบกสหรัฐร่วง ในการรบที่เมืองโมกาดิชูประเทศโซมาเลีย ปู่แปะ ขอแนะนำ เครื่องยิงจรวด RPG ขอตั้งชื่อรายการตอนนี้ว่า RPG หัวปรีมรณะ RPG ย่อมาจาก Rocket Propelled Grenade เป็นอาวุธต่อสู้รถถังขนาดเบา ใช้ประทับบ่ายิง เครื่องยิงกว้างปากลำกล้อง 40 มิลลิเมตร ส่วนลูกจรวดขนาด 82 มิลลิเมตร RPG คือเขี้ยวเล็บ ที่กองทัพโซเวียตรีบเร่งผลิตขึ้นมา เพื่อจะใช้ทำลายรถถัง ยานยนต์ ที่มั่นที่กำบัง ยิงใส่ตึก รวมทั้งสังหารบุคคลที่เป็นกลุ่มก้อน RPG มีที่มาที่ไปอย่างไร ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
1 September 1939, in the pre-dawn hours, the tenuous peace that has settled over Europe since 1919 is shattered as German forces smash across the Polish border.
กองทัพนาซีเยอรมันของฮิต เลอร์ ใช้ทหาร ม้ายานเกราะ ทหารราบยานยนต์ ทหารปืนใหญ่ รบด้วยวิธีรุก
The attack
ยุโรปเกือบ ทั้งหมด
is in response to a supposed Polish raid into Germany.
อยู่ในกำปั้น เหล็กของทหารเยอรมัน
That incursion, near the town of Gleiwitz, was, in fact, staged by Nazi agents in Polish army uniforms.
มิถุนายนพ.ศ. 2484 กองทัพ นาซีเยอรมันไปเปิดศึกขึ้นมาอีกหนึ่งแนวรบ
Hitler feigns outrage
ฮิตเลอร์
and launches what is certainly the biggest counterattack in history,
สั่ง บุกตะลุยโซเวียต ใน ขณะที่โซเวียต
53 divisions in all.
ยัง ตั้งหลักไม่ทัน
At the end of World War II,
ทหารโซเวียตแตกพ่าย
Soviet forces got their hands on German anti-tank technology in the form of the Panzerfaust,
ถอยร่น เสียที่มั่น ให้ทหารเยอรมันในทุกสมรภูมิ
and they liked what they saw.
ทหารโซเวียต ยอมรับว่า อาวุธต่อสู้รถถังของฝ่ายเยอรมันที่นำมาใช้ มันเป็นของดี ทหารโซเวียตรีบคิด รีบหาทางที่จะผลิตอาวุธชนิดนี้ เพื่อจะนำมาสอยรถถังเยอรมัน หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ในเวลาไม่นานนัก RPG-2 เป็นอาวุธที่ทหารโซเวียตตั้งใจใช้เป็นอาวุธปราบรถถัง
This weapon is actually a Chicom copy of the RPG-2 called the Type 56.
นำพาไปง่ายๆประทับบ่ายิง ได้อย่างรวดเร็ว
The sights on the launcher are graduated to 150 meters.
ไม่ต้องดูแลรักษามากนัก
The weapon is percussed fired by the hammer and trigger mechanism you see here.
ไม่มีเทคโนโลยียุ่งยาก ลูกจรวดมีน้ำหนักเบา
The PG-2 projectile of the Type 56.
ขนาดกว้าง ปากลำกล้อง ของเครื่องยิง
It contains
40 มิลลิเมตร ลูกจรวดขนาด 82 มิลลิเมตร บรรจุลูกจรวดผ่านปากกระบอก นำพาไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ใช้ยิงเล็งตรงต่อเป้าหมาย ยิงจากท่านอน หรือจะใช้โครงค้ำยันเพื่อการยิง RPG-2 ระยะยิงหวังผล 150 เมตร ยิงไกลสุด 1,500 เมตร ทหารโซเวียตที่นำ RPG-2 ไปใช้ในสนามรบ ยอมยกนิ้วให้ นี่คืออาวุธที่เราต้องการ มันเจ๋งจริงๆ มันตอบโจทย์ได้จริง นอกจากนั้น ทหารโซเวียตยังใช้ RPG-2 ไปยิงทำลายที่มั่น ยิงทำลายขบวนยานยนต์ได้อย่างสะใจ RPG-2 นับล้านชุด แพร่กระจายไปในกลุ่มประเทศที่เป็นพันธมิตรกับโซเวียต RPG-2 เป็นของดีราคาถูก เป็นมิตรกับผู้ใช้
Or other armor, it makes a deceptively small hole.
เป็นศัตรูตัว ฉกาจของรถถัง
But once inside, its explosion can touch off fuel or ammunition,
และยานยนต์ ในเวลานั้น
causing virtual.
จีนเป็นมหามิตรของโซเวียต ได้รับการสนับสนุนให้ไปผลิตใช้เองบ้าง เมื่อจีนขยับ นั่นหมายถึงตัวเลขของไอ้เจ้าหัวปรีมรณะต้องพุ่งขึ้นเป็นหลักล้านหน่วย จีนนำต้นแบบไปผลิต โดยใช้ชื่อว่า Rocket Type 56 เป็นจรวดเจาะเกราะต่อสู้รถถัง ทรงตัวด้วยครีบหาง บรรจุลูกจรวดทั้งปากลำกล้อง
Get out of that.
แผ่นครีบหางเป็นแผ่นแหนบม้วนพับติดกับท่อท้ายลูก จรวดด้วย
The fins extend, which is kind of cool.
แหวนยึด
You're missing one right there that came off.
มันจะหลุด ออกโดยอัตโนมัติเมื่อบรรจุลูกจรวดเข้ากับเครื่องยิง
Pretty old rocket. Soviet rather.
เครื่องลั่นไก
And I think it might be
เป็นแบบสปริงดันนกสับ
that little arrow with over on it on the corner of the
ด้านท้ายท่อยิง เป็นรูปทรงกระบอกตรง หรือเป็นแบบปากแตรในบางรุ่น ง่ายแสนง่ายสำหรับการใช้งาน
This thing works.
หลังสงครามโลกครั้งที่สองโซเวียตเป็นฝ่ายชนะสงคราม บทเรียนจากสงครามบอกว่า เมื่อเกราะรถถังมีความหนาขึ้น รถถังมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาวุธที่จะใช้ต่อต้านรถถังก็ต้องมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โซเวียตให้บริษัทเอกชนวิจัยพัฒนาสมรรถนะของหัวปรีให้มีอำนาจทำลายล้างสูงขึ้น ในเวลาไม่นานนัก บริษัทบาซอลต์ประสบความสำเร็จในการผลิตลูกจรวด ที่เรียกว่า RPG-7 RPG-7 เข้าประจำการในกองทัพโซเวียตในปีพ.ศ. 2504 มีน้ำหนัก
RPG-7.
ประมาณ 7 กิโลกรัม
It was developed from the RPG-2.
ระยะหวังผลประมาณ
There is an expansion chamber in the center of the weapon.
200 เมตร ความเร็วปากลำกล้อง 115 เมตรต่อวินาที
The safety catch is pushed to the on position.
ระยะ ยิงหวังผล 200 เมตร ยิง ไกลสุด
RPG-7 being fired.
1,500 เมตร
This round is rocket assisted and has a tracer element.
สามารถ เจาะเกราะได้หนา
The rocket motor gives the round a velocity of over 300 meters a second.
ราว 180 มิลลิเมตร หัวจรวดแบบมาตรฐานใช้ C4 เป็นตัว สร้างแรง
This film has been shown to you for the express purpose of enabling you to appreciate the capabilities of rocket-type weapons being used.
ระเบิด RPG-7 ได้รับความนิยมแบบแรงไม่ตก โซเวียตแจกจ่ายขายไปยังประเทศกลุ่มสนธิสัญญาวอร์ซอ กลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ หัวจรวดของ RPG-7 เพิ่มแรงทำลายล้างมากขึ้น หัวจรวดเจาะเกราะ
As the warhead slams into its target, the head squashes,
นอกจากจะสร้าง แรงอัดแล้ว ก็ยัง สามารถแผ่รังสีความร้อนเพื่อฆ่าศัตรูให้ได้มากกว่า
and a charge ignites the explosive surrounding the large cone.
เดิม
The deadly jet is formed and pushed through the armor, and penetrates inside, killing people and igniting ammunition.
ความเป็นอัจฉริยะของเครื่องยิงรุ่นนี้ คือลำกล้องยิง ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้จรวดพุ่งออกจากเครื่องยิงโดยไม่ปล่อยควันออกมา ซึ่งการปล่อยควัน การมีควัน หมายถึง การเปิดเผยที่ตั้งยิง นี่คือจุดเด่นที่นักรบทั้งหลายยอมยกนิ้วให้ ในกรณีของ RPG-7 ลูกจรวดจะถูกปล่อยออกมาโดยการชาร์จพลังดินปืน และมอเตอร์จรวดจะจุดระเบิดหลังจาก 10 เมตร จรวดขับดัน จะเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ภายในท่อ จีนไม่รอช้า รีบซื้อสิทธิบัตรจากบริษัทในโซเวียต ไปผลิตและส่งออก ทำให้จำนวนของ RPG-7 ทั่วโลก มีมากถึง 10 ล้านกระบอก RPG-7 ตัวเครื่องยิงมีขนาดสั้นกว่า
Container on the side is the battery box the illuminated
เครื่อง เล็งเป็น ระบบองค์ทัศนะ สามารถเล็งได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
The Cerebellum.
หางนำทิศเปลี่ยนใหม่เป็นแบบใบมีดขนาดใหญ่ และจะกางออกทันทีที่ลูกจรวดถูกยิงพ้นลำกล้อง ส่วนท้ายสุดของลูกจรวดจะกางออก ทำหน้าที่นำทิศ ครีบที่กางออกจะทำให้ลูกจรวดหมุนตัวเล็กน้อยขณะแหวกอากาศสู่เป้าหมาย ซึ่งจะทำให้จรวดทรงตัวดีขึ้น ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ลูกจรวด มี Rocket Mortar โดยเมื่อยิงลูกจรวดพ้นปากลำกล้องไปแล้วประมาณ 10 เมตร Rocket Mortar จะจุดตัวขึ้น ทำให้มีระยะยิงเพิ่มขึ้นเป็น 500 เมตร ก่อนทำการยิง RPG-7 จะต้องทำการประกอบชุดดินขับจรวดโดยการขันเกลียวยึดเข้าไปกับตัวจรวดเสียก่อน การทำสงครามมีต้นทุน ต้องมีเงินซื้ออาวุธ เครื่องยิงจรวด RPG-2 ราคากระบอกละ ประมาณ 24,000 บาท เครื่องยิงจรวด RPG-7 กระบอกละประมาณ 46,000 บาท ทหาร
On its own weapons ranges.
กองกำลังทุกฝ่าย แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของสหรัฐเอง
Here is the RPG-2.
ยังยอมรับว่า ไอ้เจ้าหัวปลีทั้งสองรุ่น
With standard open-sighted ranges, sir, rather than any sort of an optical sight.
เป็นเครื่องยิง จรวดพก พาที่เป็นขวัญใจของเรานักรบ พอๆกับ
And this is fired by one man.
ปืน AK-47
Right, sir. It's a one-man operation.
ที่คนไทยเรียกว่า ปืนอากา
It's not a two-seater weapon. And as it is fired, sir, the round comes out, the fins come out.
ราวพ.ศ. 2509 กองทัพโซเวียต ที่วางตัวเป็นพี่ใหญ่ ใจดี หวังดี มอบ RPG-2 ให้กองทัพเวียดนามเหนือจำนวนมหาศาล เพื่อให้เอามายิงยานเกราะ ยานยนต์อเมริกันในสงครามเวียดนาม RPG-2 คือเขี้ยวเล็บที่ร้ายกาจ ทำความพินาศให้กับยานเกราะ ยานยนต์ของสหรัฐแบบย่อยยับ ตั้งแต่นัดมา RPG แจ้งเกิดในตลาดการค้าอาวุธเต็มตัว กองทัพทั่วโลก หิวกระหายใคร่ซื้อ RPG จากโซเวียต RPG 2 และ RPG 7 มาอาละวาดแสดงแสนยานุภาพสุดหฤโหดในสงครามเวียดนาม สงครามในลาว การรบในกัมพูชา รวมถึงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยก็ครอบครองอาวุธยมทูตชนิดนี้ กองกำลังของชนกลุ่มน้อยในพม่าทางทิศตะวันตกของเรา ก็ใช้ไอ้เจ้าหัวปลีนี่ เป็นอาวุธหลักในการสู้รบกับทหารพม่า พ.ศ. 2522 เป็นช่วงเวลาที่ผู้นำทางทหารของไทย ทำความเข้าใจกับผู้นำทางทหารของจีนอย่างแนบแน่น เพื่อจะดับไฟสงคราม พี่จีนก็แสนจะใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน RPG ทั้งเครื่องยิง และลูกจรวดให้กับกองทัพไทยแบบหนำใจ หน่วยทหารพราน หน่วยรบพิเศษ ได้รับแจกจ่ายเป็นลำดับแรก ทหารทุกหน่วยพอใจ อุ่นใจกับ RPG หน่วยทหารของปู่แปะ ก็เคยมี RPG ในอัตราขณะปฏิบัติราชการชายแดน มี RPG แล้วอุ่นใจ มันไม่เกเร ในเวลานั้น RPG จากจีน มันคืออาวุธชนิดเดียวที่จะใช้ยับยั้งรถถังและยานยนต์ รวมทั้งที่มั่นดัดแปลงของข้าศึกได้ หน่วยยานเกราะทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบในป่าเขา รบในเมือง ยอมรับว่า ไอ้เจ้าหัวปรีมรณะ
Unlike the Panzerfaust, the RPG is not a throwaway, but is reloadable and is even more dangerous.
มันน่าสะ พรึงกลัว คนยิงคน เดียว ที่แอบซุ่มหลังต้นไม้
When the firer shoulders the weapon and acquires the target,
ขุดหลุมซุ่มยิง หรือแอบตรง ซอก ตึก
all he has to do is press the trigger,
เมื่อมันปล่อย
and a precise chain of events occurs.
ไอ้เจ้าหัวปรีมาแล้ว มันคือการสังหารหมู่ ไม่ว่าจะเป็นการรบที่ไหนก็ตาม ขอย้ำว่า นี่คืออาวุธที่
As soldiers in Iraq and Afghanistan know only too well, an RPG-7 hit can be devastating.
ทรงอานุภาพ พกพาง่าย ใช้งานง่าย ไม่ ต้องดูแลรักษา
And luckier those who can walk away from one and tell the tale.
มากเปียกฝนลงน้ำ ก็ยังยิงได้ แถมราคาแสนถูก หวังว่า ข้อมูลตรงนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆและแฟนรายการ ปู่แป๊ะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ขอบคุณครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวนะคะของสารคดีภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กในชื่อตอน RPG หัวปลีมรณะค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน